สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสีวลีวัดพลับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีและพระเกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสกนะคะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2516 ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อกะไหล่เงินค่ะ สภาพองค์พระโดยรวมเป็นสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท องค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไป2เท่า ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ